มูเลอ Come here. มูเลอ What are you? Come here. มานี่ มูเลอ มานี่ Come here. นาย มูเลอ Come here. Come here. Come. Come here. Come. มานี่ Come here. Come here. Come. เดินมาแล้ว มานี่ Come here. Come. Come here. Come here. Come here. มานี่ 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 มาเล่นกล่องของเธอเนี่ย Come here. Come here. มานี่ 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 Come here. มานี่ มานี่ Come here. Come here. ดื้อจีเก่งจังเลย เดินตามต้อยแต่ต้อย ไม่ได้ออกจากกล่องจากกรง2 วันแม่ทำธุระ นี่มาเล่นของเธอนี่ นี่มีกระดาษด้วย กล่องกระดาษ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีกล่องกระดาษด้วย อุ๊ย ของเล่นใหม่อะมูเลอร์ เออมีของเล่นใหม่นั่นแหละ เล่นเลย นั่นแหละ กล่องกระดาษน่ะเล่นเลย กัดไปโลด เฮ้ย เฮ้ย มีของเล่นใหม่ด้วย ได้กัดแล้ว มูเลอร์บอก มีของเล่นใหม่ด้วย เอ้ย กัดเลย ได้กัดแล้ว มูเลอร์ได้กัดแล้ว อุ้ยขึ้นกล่อง ขึ้นกล่อง ขึ้นกล่อง อุ้ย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 จะกัดกระดาษข้างใน ขนกระดาษเอามากัด กัดเลยลูก กัดเลย เล่นไป อนุญาตให้เล่น ไม่ได้ออกจากกรง2 วัน อุ้ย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 ลงอีกแล้ว ลงไปเล่นกล่องกระดาษอีกแล้ว นั่นแหละ เล่นโลด กัดเลย เล่นไปสิ ก็กัดไปสิ กล่องกระดาษของเธอ กัดป้าย ขอบคุณ FC ทุกคนเนาะที่มาให้กำลังใจ โมนาพาแซบ by โมนา แล้วก็มูเล่อร์นกสัตว์เลี้ยงแสนรักเนาะ ช่วงนี้ทุกคนทางเมืองไทยออกจากบ้านก็ปิดแมสกันบ้างเด้อ ปิดแมสแล้วก็หมั่นล้างมือเนาะ ถ้าออกไปนอกบ้านก็มีสบู่ก็พกไปหน่อยเด้อ สบู่ไปพกไปล้างมือ หรือว่าครีมล้างมือพกไปล้างมือหน่อยเนาะ ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ยืนห่างจากบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จัก หรือคนที่รู้จักก็แล้วแต่เนาะ ก็ยืนห่างกันสักเมตร 2 เมตร เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ แล้วก็เบาแรงให้ เขาเรียกว่าอะไร บุคลากรทางการแพทย์เนาะ ตอนนี้ก็เข้าใจว่าทุกคนบางคนก็รู้บ้างไม่รู้บ้างว่าตัวเองติดหรือไม่ติดเชื้อโควิด-19 เนาะ มันก็อันตรายทุกคน แต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงทุกคนเนาะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ออกจากบ้านก็ปิดแมสเนาะ ยืนห่างจากบุคคลที่เราไม่รู้จักสักเมตร 2 เมตร หมั่นขยันล้างมือ โอเคค่ะ ยังไงยังไงก็โมนาก็ขอขอบคุณเนาะ กำลังใจ และก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ สู้ไปด้วยกันเนาะ เราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกัน ถ้าเรารู้จักรักตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบในสังคม อะไรมูเลอ รับผิดชอบในสังคมเนาะ ช่วงนี้ห่างบุคคลอื่นได้ก็ห่างๆ ไป เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนที่มาคุยกับเราจะติดหรือไม่ติด จะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อ แต่เป็นไปได้ห่างได้ก็ห่างไปก่อนช่วงเนี้ย ไม่ต้องพบปะใครมากมายเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ